Can't go back, but now I'm seeing a million pieces. And I can't go back, but now I'm seeing all the beauty in the broken glass. The scars are part of me, darkness and harmony. My voice without the light, this is what it sounds like. Why did I cover up the colors stuck inside my head?
ฮัลโหล
I should've let the jagged edges meet the light instead. Show me what's underneath. I'll find your harmony. The song we couldn't write, this is what it sounds like.
ขอในบอดแคสต์ก่อน
We're shattering the silence, we're rising, defiant, shouting in the quiet. You're not alone.
สวัสดีค่ะ
The demons, we let them get between us. But none of us are out here on our own. So we were cowards, so we were liars, so we're not heroes.
เดี๋ยวครับ
Survivors, the dreamers,
โอ้คนเข้ามาเยอะจัง
lying. I'm tired, but dive in the fire.
สวัสดีค่ะ เปิดเพลงดังไปไหมอุ้ยคนเข้ามาเยอะจังอะ อุ้ยคนเข้ามาทำอะไรเยอะจัง สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับแสงไฟค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะสำหรับกำลังใจดีๆ ขอบคุณจริงๆค่ะ คือ ตอนแรกไม่ได้คิดจะพูดแต่ว่า นั่นแหละแต่หนูเอาดีหนูไม่อยากพูดถึงมันแล้วหนูรู้สึกว่า หนูแค่ไม่อยาก ให้ค่าในสิ่งที่เขายังไม่ให้ค่ากับสิ่งที่หนูทำหนูก็เลยแบบว่าหนูไม่อยากไปให้ค่าแล้วก็ไม่อยากเอาเก็บมาคิดให้เครียดอะทุกคน เราอย่าไปพูดถึงมันเลยเนาะ ดีไหม อย่าไปพูดถึงมันเลยปล่อยผ่านมันเถอะ <laughs> อย่าไปพูดถึงมันเลย ชีวิตเรา ต้องเดินหน้านะคะทุกคน อ๋อแต่แค่ อยากพูดแบบเรื่องเดียวคือจะบอกว่าแบบทุกครั้งที่ หนูแบบว่าถ่าย TikTok หรือว่า ทำอะไรกับ คนนี้หนูไม่ได้รู้สึกว่าแบบว่าหนูอึดอัดหรือว่าหนูโดนบังคับนะคะ เป็นเขาเรียกว่าอะไรความสมัครใจของหนูที่จะทำก็ไม่อยากให้ ใครมาตัดสิน แทนหนูว่าหนูรู้สึกยังไงเพราะว่าหนูเอาดิหนูไม่เคยพูดเลยว่าหนูรู้สึกยังไงกับสิ่งที่หนูทำหนูก็เลยแบบว่า ไม่อยากให้ใคร มาคิดแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร สื่อสารออกไปผิดๆให้แบบคนอื่นที่แบบอาจจะไม่รู้เรื่องมาก่อนแบบเข้าใจผิดไปด้วยนะคะทุกคนก็ นั่นแหละ นั่นแหละทุกคนไม่คิดมากหนูไม่คิดมากแล้ว ขอบคุณทุกคนมากๆหนูแบบว่าไม่ได้เครียดไม่ได้คิดมาก แล้วจริงๆ ทุกคนไม่ต้องคิดมากนะ หนูโอเคดี หนูรู้สึกว่า ทุกแบบว่าปัญหาจะทำให้เราเติบโตขึ้นได้มากขึ้นใช่ ทุกคนไม่ต้องเครียดหนูก็จะไม่เครียด จะข้ามผ่านมันไปนะคะทุกคน นั่นแหละ ก็ ขอบคุณสำหรับคุกกี้ค่ะก็ แค่อยากจะบอกว่า อันนี้หนูไม่ได้จะไปพูดถึงเรื่องนั้นแต่แค่จะพูดว่า แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ คือ ก็อย่างที่ทุกคนก็พูดแหละเราไม่สามารถทำให้ทุกคนมาชอบเราได้หรือว่า เราไม่สามารถทำให้ตัวเองเป็นที่ถูกชอบของทุกๆคนได้แต่ว่า หนูรู้สึกว่า มันก็ยังมีคนที่เห็นในสิ่งที่ เราทำแต่ว่าคนที่ไม่เห็นหนูก็จะทำให้เห็นเองว่า หนูทำได้หนูจะไม่ ไปเขาเรียกว่าอะไรยึดติด กับคำที่คนอื่นพูดนะหนูก็จะ ทำในสิ่งที่ตัวเองทำต่อไปให้มันดีขึ้น แหละข้ามไปเถอะทุกคน ไป ปล่อยผ่านสกิปทุกคนไม่ต้องเครียดหนูจะไม่เครียดหนูจะไม่พูดแล้ว โอเคคือหนูแค่จะบอกว่าหนูมาไลฟ์วันนี้เพราะว่าหนูไม่มีเวลาไลฟ์แล้ว ไม่ร้องอย่าร้องไม่ได้ร้อง ไม่มีน้ำตา <laughs> ไม่มีน้ำตาเลย อ๋อแล้วก็มี PR โจฮัสึโนะโอซาระนะคะทุกคนวันศุกร์นี้ก็ฝากด้วยนะคะ ใช่เราเปลี่ยน topic แล้วก็มีงานฟุตบอลด้วยนะทุกคน อย่าลืมไป
ทุกคน
อุ้ยพี่เอิญมาละ
รีบกดเข้ามาดูไลฟ์กันหน่อยนะ
ทุกคนจะไปดูไลฟ์พี่เอิญ อุ้ยแล้วคือมันแจ้งเตือนอะ นั่นแหละ ฝากงานบอลด้วยนะคะ ก็เป็น setlist ใหม่ๆ ที่มันก็มีเพลงที่หนูไม่เคยเต้นด้วยเช่นกัน ก็ฝากด้วยนะคะ อุ้ยโฆษณา
อยากเพิ่มเพลง
แล้วก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับ เขาเรียกว่าอะไร stage B3 ที่ผ่านมาก็รอบนี้ก็ได้ขึ้น unit ใหม่ๆ ซึ่งก็คือ เขาเรียกว่าอะไร Little Mad ใช่ทุกคนเอาดีตอนแรกเป็นเพลงที่หนูเครียดที่สุดในทุก stage เพราะ เอ้ย ทุก stage อะไรล่ะ ใน stage รอบนี้ค่ะ เพราะว่า ตอนแรกยอมรับว่ายากมาก แบบว่าในการแกะท่าอะไรอย่างนี้ หนูเครียดมากในการแกะท่า แต่ว่าก็ผ่านไปได้แล้ว ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ รู้สึกว่าคือรอบที่แล้วที่ขึ้นนะทุกคนแบบ รอบหลายเดือนที่แล้ว 4-5 เดือนที่แล้วคือหนูรู้สึกว่าตอนเต้นคือกังวลไปหมดเลยว่าจะแบบเต้นผิดหรือเปล่าจะอะไรผิดหรือเปล่ามันเลยอาจจะเครียดมากแต่หนูรู้สึกว่าพอมาเต้นรอบนี้แล้วอะมันไม่เครียดเหมือนรอบที่แล้วแล้วอะ มันแบบรู้สึก enjoy กับ stage มากขึ้นมากๆหนูไม่ได้แบบไปเครียดคิดท่าเต้นตลอดเวลาเหมือนรอบที่แล้วแล้วซึ่งรู้สึกดีมาก อือฮึ ใช่สนุกมากรอบนี้หนูสนุกมากแบบว่าหนูไม่เครียดเลยทุกคนหนูไม่มีเพลงไหนที่หนูเครียดเป็นพิเศษเลย จริงๆนะ Is your teeth still hurt? No, I วันนี้หนูไปถอนเขาเรียกว่าอะไร ไหมได้ที่ผ่าฟันคุดอะทุกคนแอบเจ็บจี๊ดๆตอนเขาตัด แต่ว่านอกนั้นก็ไม่เจ็บแหละ หายแล้ว ทุกคนนี้หนูเปลี่ยนแบบว่าวิธีแต่งหน้าด้วยหนูรู้สึกว่ามันดีขึ้นเยอะเลย แบบมาดู neutral ที่ถูกต้อง ทำไมแกเป็นน้องหมูของน้องไม้คือตอนนั้นรออาหารนานมากทุกคนคือหนูอะสั่งไปประมาณ15นาที10นาทีไม่รู้จำไม่ได้แต่ความรู้สึกแบบ15นาทีแล้วแบบว่า อ่ะพี่มารีกับโมเน่อะมาสั่งหลังหนูใช่ปะแต่ได้ของก่อนพวกหนูอีกแล้วแบบ พวกหนูรอนานมากแล้วพวกหนูหิวมากตอนนั้นหน้าก็เลยออกไปเป็นสภาพ รูปที่น้องไม้ลงนะคะ ยังบวมๆอยู่นะมันโอเควันนี้มันช้ำตรงนี้อยู่มันก็ช้ำจากที่ไม่เคยช้ำ อยู่ๆเมื่อเช้า ตอนอยู่ที่โรงพยาบาลแม่บอกว่าเฮ้ยทำไมหน้าช้ำคือความเป็นสีเขียวตรงเนี้ยคืองงมาก แต่มันก็ยุบลูกอันนี้ยุบแล้วอันนี้ถือว่าดีขึ้นมากแล้วแต่ยังไม่ดีที่สุด <laughs> แต่ดีมากแล้ว หน้าช้ำเลยน่ารัก อันนี้ต้องให้คนถามเป็นคนถามเป็นคนตอบ <laughs> เผลอไปกระแทกกับอะไรปะไม่นะเพราะว่าแบบพี่หนูผ่าก็ช้ำ แต่ไม่เจ็บเลยนะแบบไม่มีความรู้สึกเลยว่าเจ็บ เจอพี่ไม้บ่อยไหมวันนี้เพิ่งเจอ น้องไม้เราให้เป็นน้องไม้ <laughs> น้องไม้เอาโรตีสายไหมมาให้กินโคตรอร่อยเลย ทุกคนหนูจะมาอีกสัก5 นาทีพอนะ ใช่ใช่ใช่แล้วเดี๋ยวไว้มาอีกสักวันหนึ่ง คอนมีอะไรบ้าง spoil ไม่ได้เพราะยังไม่รู้ <laughs> เพราะยังไม่รู้ก็เลย spoil ไม่ได้ แล้วก็ฝากไปให้กำลังใจพวกหนูกันเยอะๆนะคะทุกคน มิชาจะไปทูชาซีเจไหม ยังไม่รู้เอ้ยยังไม่รู้คืออะไรไม่ได้ไปค่ะ <laughs> ใช่ไม่มีบัตรสมทบทุนบัตรได้ แบบเสาร์นี้หนูไม่ว่างใช่ไหมวันอาทิตย์กำลังมี plan แต่ว่า ไม่รู้ว่าจะเป็นจริงไหมแต่อาจจะเป็นจริงก็รอดูว่าจะเป็นจริงไหม พรุ่งนี้ใส่ชุดโจฮัสใช่ไหมเอ้ยพรุ่งนี้หนูไม่ไปหนูไปวัน ศุกร์ใช่วันพฤหัสหนูมีงานพรุ่งนี้หนูมีนัดกับเพื่อน ที่โรงเรียนเก่า วันศุกร์วันพฤหัสศุกร์มีงานเสาร์คือตารางช่วงนี้หนูเต็มมากทุกคนแบบว่าเยอะมากฟังนะทุกคนวันนี้หนูมี แบบถ่ายรายการใช่ปะแล้วก็มีซ้อมพรุ่งนี้หนูมีนัดกับเพื่อนพฤหัสหนูมีงานวันศุกร์มีPR วัน เสาร์มีนัดกับที่บ้าน วันอาทิตย์อาจจะมีออกไปข้างนอก28 29 30ไม่ว่างหมดเลย คือตารางแน่นมากเอางี้ ดาราดังนี้ไม่ดัง เป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นอะไรดีเป็นเด็กหน้าใหม่เพิ่งเข้าสู่วงการบันเทิง <laughs> เฮ้ยหนูปิดเสียงไปนี่นา เฮ้ยโซดาป๊อปหนูชอบมากติดจากพี่มารีนอะ ดังแล้วดังกี่โมงไม่ดังค่ะ งานมันเต้นกี่เพลงเยอะอยู่นะ จะว่าไป เต้นหน่อยโซดาป๊อปโซดาป๊อป สักอย่างอะไม่เคยแกะเลย เต้นคู่พี่ไอไหมพี่ไอไหมไม่คุยกับหนูเลยวันนี้เจอชีหนูยิ้มให้ชี แต่ชีไม่คุยกับหนูเลย ไปทำเขากันเลยเขาไม่เขากอดพี่ป๊อปอยู่เอางี้ <laughs> เขากอดคุณแม่เขาอยู่ เพราะว่าเขากอดคุณแม่อยู่ เพราะมีพี่ป๊อปอยู่ด้วย แต่หนูไม่กล้าชวนใครคุยหนูกลัวไปเรื่อยหนูขี้ป๊อตหนูไม่กล้าชวนคนคุย แต่ชอบเพลงเนี้ยแต่มันร้องยากมากเลย Golden อะทุกคนมันเพราะมากแต่มันร้องยากมาก อีกเพลงที่ชอบตอนนี้คือ Hot Sauce เปิด Hot Sauce ดีกว่า ทุกคนหนูใกล้จะไปแล้วนะมันจะ15 นาทีแล้ว Baby Monster Girls got the ooh Everybody wants some got handle bottom sauce. Everybody wants some but can't handle what I brought it. I don't deadly tonight. BABYMON about to blow your mind. We about to live your breathless. Got your doctor paramedics. Got that chili pepper jalapeno, too addictive red hot Cheetos. Baby move it, hit like wasabi. Baby monster, bring the party. ชอบมาก Flavor, turn up the heat, they calling us speed. Got it, monster behavior. วันนี้แต่งหน้าสวยใช่ไหมวันนี้หนูเปลี่ยนวิธีแต่งหน้า ปกติจะทาตาสีเข้มๆแต่วันนี้ทาอ่อนมากแต่เน้นที่แก้ม ชอบอะ แบบแก้มมันชมพูส้มๆถูกต้อง We don't get tired. The kind of energy that never expired. Red, yellow, green, now you know what I mean, yeah. Everybody want that, you know what I brought in. วันนี้ตาโตสุดๆ จริงเหรอ หนูไม่ได้เปลี่ยนวิธีการกรีดตาเลยนะ นี่หนูถอดคอนแทคแล้วด้วยนะทุกคน spoil คอนไม่มีอะไรให้ spoil เพราะไม่รู้อะไรเลยเหมือนกันค่ะทุกคน ใครสอนแต่ง แต่งเอง แต่ว่าความลับการแต่งหน้าของหนูคืออะไรปะชอบเปิดลิฟต์แต่งหน้า ซึ่งหนูชอบ makeup ของใครรู้ไหม หนูชอบสองคนมาก makeup ของสองคนมากๆ คือพี่เปกับพี่ฮูป คือหนูชอบมากทุกคนแบบว่าเป็น makeup ที่สวย
พกเพลงโปรดไปฟังด้วยพรีเมียม
มาก คือ หนูชอบดูพี่เขาแบบดู
ดาวน์โหลดและพกเพลงโปรดไปด้วยทุกที
makeup พี่เขามันสวยอะ
ได้เต้นตามตามจังหวะเพลงคุณภาพสูงโดยไม่มีโฆษณามาขัดให้เสียอารมณ์
ก็เลยแบบเอามาตั้งเป็น ref แต่ไม่ค่อยได้เหมือนเขาสักเท่าไหร่
Mix Playlist ด้วยเพลงแนะนำจากการส่งอัจฉริยะหรือควบคุมการฟังได้ดังใจด้วยการข้ามและเล่นซ้ำแบบไม่จำกัด
คืออยากแต่งหน้าให้สวยเหมือนพี่เขาอะแต่ทำไม่ได้อะ ทำไม่ได้เลย
ดื่มด่ำกับเสียงเพลงได้แบบไร้ขีดจำกัด
ไม่เคยทำได้
แตะแบนเนอร์เพื่อเรียนรู้เพิ่มเติม
วอนพี่ๆเปิดคอร์สสอนแต่งหน้าหน่อย เอาดิป้าเคยถ่ายคลิป Get Ready with me ไว้ แต่ว่าไม่กล้าลง เขินอาย <laughs> แล้วไม่ได้คิดว่าตัวเองแต่งสวย เลย ใช่ ทุกคนไปแล้วนะ เดี๋ยวไว้มาหาใหม่ เมื่อเราจะเจอกัน สักวันในเดือนนี้ เดี๋ยวมาหาอีกทีนะคะ ทุกคนก็ ไม่คิดมาก ปล่อยผ่าน เราเดินหน้าต่อกันเถอะค่ะ เย้ เราจะได้ไม่ต้องเครียดด้วย ก็นั่นแหละ ไม่ต้องเป็นห่วงหนูแล้วนะ หนูโอเคดีค่ะ โอเคแล้วนะ ไม่ต้องห่วง เด็กคนนี้ อยู่ดี <laughs> บ๊ายบาย ไปแล้วนะ ไว้เจอกัน